วันนี้เราเดินทางอีกแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า ปลายทางเราเป็นที่ไหนทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วในปกคลิปนะคะ เวลา 7:43 นะคะ ก็ อะไรเสียงดังมาก แต่จะไป recap อีกทีนะคะ สนามบินคนน้อยมาก จริง น้อยจริง ทุกคนดูดิ ช่วงแบบ 3-4 ปีที่ผ่านมาคือแบบคนเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็คือคนน้อยมาก คือแบบ ไอปชินเด้อ เราก็จะแวะซื้อกาแฟกันก่อนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เกตกันนะคะ มันน่ากลัวมากจริงๆอะทุกคน มันน่ากลัวจริงๆนะ เราขอให้มันตกให้เสร็จ ก่อนที่แบบว่าเราจะเดินทางนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เกตแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 11:07 นะคะ ตอนนี้รอขึ้นเครื่องไปเชียงรายแล้วนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ก็คือเร็วมากเหมือนกันนะคะ เอิงก็เลยแบบว่าซื้อกาแฟมากินหนึ่งแล้วกลุ่มหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคน สนามบินร้างปะ คนน้อยมาก น้อยมากจริงๆ ก็เดี๋ยวนั่งๆเล่นๆโทรศัพท์ไปนะคะ ฟุตเทจจากบ้านนะทุกคนไม่ค่อยได้ถ่ายเลย เพราะว่าเป็นคนขับรถใช่ไหม ก็ให้ป๊าถ่ายไปได้นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็บนเครื่องบินน่ะก็คือหลับตั้งแต่ เครื่องยังไม่ขึ้น <laughs> ง่วงอะทุกคน
เราจะใช้เวลาในการเดินทาง1ชั่วโมง20นาทีค่ะ Ladies and gentlemen, we have landed at Mae Fah Luang Chiang Rai Airport.
ทุกคน เราตื่นเต้น อยู่มา4 ปี คือแบบว่าครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลย โอ้ย มันคือแบบว่าความสบายใจอะทุกคน รู้สึกดีอะ มากๆเลยนะ รู้สึกดีมากๆอะ <sighs> ก็เดี๋ยวรอโอปอมารับนะคะ เนี่ยใต้แมสคือยิ้มไม่หยุดเลยอะทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะทุกคน เดี๋ยวรอโอปอก่อน โอปอมารับแล้ว เย้
รับแล้วรอตั้งนาน
รถติดเหรอ
รถติดไฟแดงด้วย
ติดอะไรอะหลงทางอยู่
เข้าที่พักเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราต้องไปไหน
กินชาบู
โอเค โกโก้ครับ มื้อแรกที่ถึงเชียงรายก็คือ ชาบูไปเลยครับ
สักหนึ่ง
สักหนึ่งนะครับ
สักหนึ่ง
ไปค่ะ เรามา recap กันดีกว่านะคะ ที่เอิงเดินทางขึ้นมาเชียงรายวันนี้นะคะ เพราะว่าเอิงมาตัดชุดครุยนะคะช่วงสถานการณ์ตอนนี้มันเดินทางได้นิดๆหน่อยๆเนาะก็เลยตัดสินใจขึ้นมาเชียงรายนะคะ เพื่อเดี๋ยวตอนแรกอาจจะมาเปลี่ยนยางฟันด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเอิงไม่ได้เปลี่ยนมาตั้งแต่เดือนกุมภาเลยแล้วมันนานมากเลยอะก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะขึ้นมาเชียงรายมาเปลี่ยนยางด้วยแล้วก็มาตัดคุยด้วย ก็เลยว่าเดี๋ยวมา ท่องมาเที่ยวนิดๆหน่อยๆแบบเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ก็เลยขึ้นมาเชียงราย ซึ่ง มาตรการของเชียงรายนี่ก็ค่อนข้างที่เข้มงวดเนาะทุกคนก็คือจะต้องฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มนะคะ แล้วก็มีผลตรวจโควิดด้วยเนาะภายใน 72 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ต้องสแกนเข้าจังหวัดของเขาก็คือขั้นตอนก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แล้วก็เข้มงวดตรวจจริงนะคะ ถามว่าวันนี้เหนื่อยไหมคือมันเหนื่อย เหนื่อยนะทุกคนมันเหนื่อยค่อนข้างที่จะมาก เพราะว่าจากที่ปกติอยู่แล้วเนี่ย
เราเดินทางตอนเช้าใช่ปะเราบินจากบ้านเนี่ย flight เช้า แล้วบินขึ้นมาเชียงรายเนี่ยอาจจะ flight เที่ยงหรือบ่ายโมงกว่าๆอะไรเงี้ยถึงนี่ก็จะแบบบ่ายสองบ่ายสาม
แต่ว่า ช่วงเนี้ยมันบินแค่แบบว่า เหมือนเช้ากับเย็นเช้ากับบ่ายอะไรเงี้ยทุกคน flight มันค่อนข้างที่จะน้อยมันก็เลย แบบว่านั่งรอนานมากคือนั่งจนเปื่อยนั่งจนแบบ พอถึงเชียงรายใช่ปะคือรู้สึกดีมากคือแบบเหมือนได้ save ได้ชาร์จพลังอะทุกคนคือแบบว่าอากาศเย็นสบายมากแล้วอากาศดีมากรู้สึกว่าเหมือนได้กลับมออีกครั้งแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนมันฮีลใจได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะทุกคน เชียงรายก็เป็นแบบว่า safe zone ของเราอย่างหนึ่งเนาะที่หนึ่งเนาะใดๆนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคน งั้นขอจบ vlog นี้นะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปดู vlog หน้านะคะพรุ่งนี้เอิงจะไปเที่ยวเนาะ ไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนแล้วก็ แบบว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็นั่นแหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้ด้วยนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย